นอกเหนือจากตลาดแรงงานที่ไม่ดี แล้วก็ยังมีเรื่องของการลงทุนของต่างชาติที่ก็แย่นะครับ อสังหาจีนนะทำไมมันมีแต่ข่าวแบบนี้ก็ไม่รู้นะเปิดมาเนี่ยมันเจอแต่แบบนี้ทั้งยุโรปทั้งฝั่งเอเชียเล่นข่าวพวกนี้กันหมดเลยนะครับ จีนเริ่มที่จะ create fund นะครับ rescue financial companies นะครับก็เริ่มที่จะพยายามยกระดับนะไประดมทุนมาเพื่อจะมาช่วยเหลือตัวบริษัททางด้านการเงินนะฮะแล้วก็จะอัดฉีดในในข่าวเนี่ยเขาบอกจะอัดฉีดผ่านพวกแบงก์ต่างๆนะไปเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตายไปสองแล้วใช่ไหม Country Garden นะฮะแล้วก็ยังมีไอ้ Evergrande ใช่ไหมก่อนหน้านี้เขาไม่อยากให้ตายมากกว่านี้นะตอนนี้อสังหาจีนเนี่ยใกล้จะตายเพิ่มมากกว่านี้อีกนะแล้วก็มันมีหลายบริษัทเนี่ยกลัวจะล้มเป็นโดมิโนแล้วก็ตอนนี้หนี้ เอ็น พี แอล ของแบงก์นะก็พุ่งสูงขึ้นทุกครั้งที่อสังหามันตายอ่ะมันก็จะมี เอ็น พี แอล ก็คือคนจ่ายต่อไม่ไหวเนี่ยทิ้งดีลเนี่ยก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ภาพไม่ค่อยดีเลยนะหนี้ก็จะขึ้นด้วยรัฐบาลก็จะไปต่อลำบากนะครับอันนี้ก็พยายามจะหาระดมทุนแหละแต่ว่าบอกได้เลยว่าระดมทุนก็ลำบากนี่แหละเป็นเหตุผลทำให้ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นการซื้อทองของจีนเร็วๆนี้หรือเปล่านะเพราะว่าเราเห็นปัญหาเนี่ยหนักหนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ